เอากัน
Yes, they really damaged your suitcase, huh?
ว้าวว้าวว้าว Daddy lot of present ของฝากสามีนะผู้ชม
Yeah, they really damaged the suitcase.
ขน ม sorry
You need to really damage.
กระเป๋าพังท่านผู้ชม แตกบุนะคะท่านผู้ชมทำไงดีเนี่ยสายการบินเขาจะรับผิดชอบไหมคะอันนี้จะไปแจ้งนะคะ แจ้งสายการบินอันนี้แบบนี้ไม่ไหวนะคะห้าพันนะคะกระเป๋า เวลาเปิดของฝากพี่กัญญาบอกเร็วทุเรียนถึงแอฟริกาท่านผู้ชม เชื่อหรือยังนะคะ วันนี้ได้ทุเรียนมาด้วยนะคะ ทุกคนดูสิทุเรียนเน่าหรือเละหรือยังท่านผู้ชม น้องเปิดแล้วนะคะ ก็มีของกินของใช้ท่านผู้ชมเพราะว่าเสื้อผ้าไม่ได้เน้นเนาะเออไม่เราไม่ได้เน้นเสื้อผ้า Daddy อืมพอเรามีอยู่แล้วก็พี่ไม่ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าเนาะเน้นของกินท่านผู้ชมของมันหายากของไทยๆเนาะ
แม่ของแม่นี่
อืมเดี๋ยว
ทำไมเปิดได้
Daddy I buy all for you
<laughs> Really? I see, I see cream for me also.
<laughs> ทุกอย่างของใช้ท่านผู้ชมของกิน
A tampon for me also, honey.
Yes ของกินของใช้นะคะทุกท่านมาม่านะคะ
<laughs> We don't have mama in South Africa.
ชิดไหมคะ
You import.
love
<laughs>
โอ้ นี่ของใช้ที่ร้านนวดด้วยท่านผู้ชม นี่นะ ลูกใหญ่มาก กระติบข้าว
I see another one there.
ก็ไม่ยาอีกท่านผู้ชมทุกอย่างเลยแหละ ทุกอย่าง เย้ three my mom buy for me three ว้าวสวย
Somewhere.
เยอะท่านผู้ชม Daddy look ทุเรียน Daddy open ทุเรียนแล้วพี่ส้มทุเรียน
We don't have brooms in South Africa.
แตงกวา
I have broom also, look.
Eggplant chip boom South Africa เยอะท่านผู้ชมมันเยอะมาก ได้ของมาเยอะมาก
Mm.
เนาะ
I can smell something in here.
ทุเรียน open รถทุเรียนของพี่กัญญามาแล้วพี่
Wait, durian, wait.
ทุเรียน
Wait.
ทุเรียน with you with you หม้อหุงข้าวเอ้าของชาร์ปจาก
Uh, wait. <laughs>
Japan นะคะ made from Japan นะคะ ลูกใหญ่
Not Hong Kong.
นัดตรงกงเยอะแยะท่านผู้ชม คือมันเยอะท่านผู้ชม คือ
Oh, it's off, honey.
อืม
Off.
ไม่ off ค่ะ
<laughs>
อ๋อ looking good ไม่ได้เละไม่ได้อะไรท่านผู้ชมสวยอ่ะ ทุเรียนสวยมากอู้สุดยอดเลยอะ Daddy
Somebody bring my fishing stuff.
present for you you not eat durian more long than ten year โอเคไหม หอม
Thank you very much.
โอเค put in the fridge first ค่ะ love Oh I can't believe It's nice โอเคโอ้ยท่านผู้ชมของอ่ะไม่ต้องพูด ถึง
Not T V, I don't want
มันเยอะ ของกินของใช้อ่ะนะ มันเยอะมันเยอะท่านผู้ชมสามกระเป๋านะ มันเยอะมันเยอะ อุ้ยขนม Daddy ขนมท่านผู้ชมว้าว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  วู้วู้วู้ขนม ขนมไทย ขนมไทย นี่นะปาร์ตี้อร่อยแล้วก็ คาราดาปลาหมึก Daddy take it take it Daddy put on top the table oh put on top the table แล้ว Daddy โกแก่โกแก่มันทุกเม็ดโกแก่มันทุกเม็ด You love โกแก่มอมอมอ
Mm.
เอ้า ผ้าถุงเยอะแยะท่านผู้ชมผ้าถุงก็เอามาไว้ที่ร้านนวดนะคะ อันนี้ของของหนูนะลูกเนาะ
And more mama.
ของของของแม่เหรอ ของแม่ ท่านผู้ชมจะบอกว่าของใช้เยอะ That's why the did you understand why mommy is finish This one special grade A นะ Smell good.
Not not grade B.
Grade A not not in the market, it's in top.
<laughs>
And this one for the deal, so yeah, that you can see this one.
Mm, smell nice.
แล้วก็มาที่แอฟริกาใต้แฟบมันไม่สะอาดเราต้องใช้แบบนี้ อันนี้ของเขานะลูกเนาะ มาม่า มันเยอะท่านผู้ชมไม่ไหวท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ have to say bye bye ค่ะ คือของมันเยอะมากสามกระเป๋าท่านผู้ชม bye bye ให้พี่พักผ่อนก่อนนะเหนื่อยมาก เยอะกว่านี้มีอีกไหม ท่านผู้ชม มันเปิดร้านค้าหรือเปล่าคะเนี่ย มีหน้าคุณสามีบอกว่าทำไมตังหมดเร็วจังเลยท่านผู้ชม อันนี้ของได้มาสามกระเป๋าใหญ่ ๆ นะสากกระเบือ ยันเรือรบท่านผู้ชม โอ้ยได้อะไรมาเนี่ย ฮะ ยังไม่หมดนะท่านผู้ชมยังยังรื้อกระเป๋าต่ออยู่นะคะ ยังมีอีกท่านผู้ชมรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็หอบแล้วนะคะเพิ่งเครื่องเพิ่งลงกลัวของเน่าก็เลยเอาของมาก่อนท่านผู้ชม กะจะไม่ได้อุดหนุนประเทศแอฟริกาใต้เลยนะคะ คือไทย product ไทย product ล้วนๆนะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปค้นต่อท่านผู้ชมเยอะเยอะเยอะ ก็เป็นชุดที่นำมาจากเรนูนครนะคะท่านผู้ชม เรนูนครบ้านพี่นะคะผ้าถุงได้มาเยอะเกือบเอ่อสิบกว่าผืนเนาะก็เยอะอยู่นะคะ ทุกท่านโอ้ยมันแต่ลายสวยๆท่านผู้ชม อ่ามืดหน่อยเนาะอันนี้ก็พับเรียบร้อยเสื้อผ้านวดร้านนวดอุปกรณ์ ลูกประคบอะไรต่างๆท่านผู้ชมสวยงามมากค่ะ ไปประเทศไทยรอบนี้คุ้มมากๆนะคะท่านผู้ชมก็ได้ทั้งหลานสาวมาอยู่ด้วยได้ทั้งไทย product ผ้าถุงผ้าซิ่นนะคะ ของตกแต่งร้านนะคะ เยอะแยะค่ะแอฟริกาใต้ บ๊ายบายนะคะ